ไอสัตว์เอ้ย free spin แตกรอบเดียวห้าสิบบาท
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man.
สวยๆ เราได้ห้าร้อยโคตรคุ้ม
You be capping like a snitch, no thoughts, one stand, two hoes, ten toes, new guap, new bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she pay.
พันหนึ่ง ละตอนเนี้ย ร้อยเดียว ตอนนี้เรามาพันกว่าแล้วเนี่ย คือแบบมึงดูนะเว้ยว่า เล่นตอนกลางวันแม่งโคตรชิวเฮีย
Bad bitch, throw back, I just hit another lick and she be counting in my racks, and I be feeling hella rich, no Brian, hundred stack, about to make another hit, got bitch in my lap.
ไอสัตว์ กูพูดทันจบเลย เฮีย สวย สวย
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man.
โอ้ สิงโตพ่อมึงเหอะ
You be capping like a snitch, no thoughts.
พ่อมึงตายเหรอ กราบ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 สวัสดีทุกคนทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่องรู้งี้กุถอนนะ คือวันนี้เรามากับเห็นแบบช่องอื่นแบบอะไรวะทุนหนึ่งบาทก็เล่นสล็อตได้อะคืออย่างต่ำนะเอาจริงแล้วอะคือมันแล้วแต่เกมเว้ยว่า bet อย่างต่ำของเกมแต่ละเกมมันเท่าไหร่ของแต่ละค่ายมันไม่เท่ากันนะครับ ก็อย่าไปหลงเชื่อเยอะๆนะว่าหนึ่งบาทเล่นเกมได้นี่โรม่าอย่างเงี้ยก็คือผมก็เติมไปหนึ่งจุดห้าบาทดูสิมันก็เล่นได้นะ แต่คือมันอะเล่นได้เว้ยแต่มึงจะได้ตังค์ไหมอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ คือแบบหนึ่งบาทอะไอ้เหี้ยมันก็แบบคนไม่ก็หาสรรหาทำไอ้เหี้ยหนึ่งจุดห้าบาทนะขั้นต่ำอะคือแบบมึงหมุนได้ทีเดียวมึงแตกมึงก็หมดตูดอะเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยมึงดูอะหนึ่งบาทอะเปลี่ยนแม่งทำกันเยอะเยอะหนึ่งหนึ่งบาทอะไปเนี่ยคิดดูใครมันจะไปเล่นได้วะเหี้ยหนึ่งบาทมึงบ้าเปล่าจัดไปวัยรุ่นเนี่ยเออถ้ามันแตกเงี้ยก็คือยังเล่นต่อได้เว้ยก็ได้น่ะได้หนึ่งจุดห้าบาทคืนได้มาสองอันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะว่าแบบมันเล่นได้จริงไหมไอ้เหี้ยกูก็งงชิบหายคือมันเล่นได้เว้ยแต่โอกาสแม่งโคตรน้อยแทบเป็นไปไม่ได้ไอ้สัตว์ดูหมดละแค่นั้นหมดละเล่นต่อไม่ได้ละดูมันก็ดูนะ <laughs> ว่าไอ้เหี้ยหนึ่งบาทก็เล่นโลมาเล่นสล็อตได้ไอ้เหี้ยมันก็อย่าไปหาเชื่อกันเยอะเด้อแต่มันก็เล่นได้แหละเล่นได้แค่ตาเดียวอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งคุณก็สรรหาทำชิบหายทุนหนึ่งบาทเลยหนึ่งบาทก็เล่นสล็อตได้แต่คือมันฝากขั้นต่ำอ่ะมันฝากได้เว้ยหนึ่งบาทอ่ะมันฝากแบบขั้นต่ำแค่หนึ่งบาทไงไปวันนี้เราอยู่กับโรม่านะเกมโรม่าเกมทุนน้อยเหมือนเดิมคือเนี่ยจริงๆเกมพวกเนี้ยก็ดังนะสาวทำมาจองเกมแมวอ่ะแต่ผมเคยเล่นเกมมาจองแล้วไม่ไม่แตกเลยเหี้ยทั้งมาจองหนึ่งทั้งมาจองสองเลยกับเกมแมวแม่งเคยลอกกูไปอ่ะสี่หมื่นอ่ะหายไปเลยอ่ะตอนนั้นหัวร้อนอ่ะนั่งกดแต่แบบซื้อฟรีซื้อ free spin ซื้อ free spin ยัดนั่นแหละเหี้ยแม่งไม่แตกให้กูสักทีแต่สาวถ้ำอ่ะกูแนะนำเลยเกมแจกตังค์จริงอ่ะไอ้เหี้ยกูบอกเลยแต่ก่อนกูเล่นปุ๊บก็เข้าสาสาวถ้ำก่อนตอนแรกอ่ะแม่งโคตรรวยแล้วไปเสียกับเกมแมว เล่นสามทำได้ตังค์เสียเกมแมวต่อ ไปเกมวัวก็เสียต่อไอสัตว์แม่งไม่โดด โดดตอนโดดโดดตอนรถ bet โคตรจังไรเลยเหี้ย กูอย่างฮาเดี๋ยวอันนี้ผมเติมเครดิตเพิ่มเข้าก่อนนะ เติมเงินเข้าก่อนแป๊บนึง วันนี้เราเท่าไหร่ดีวะ เดี๋ยวรอรอรอเงินมันเข้าก่อน อันนี้เราก็อยู่เกมโรม่านะคือโรม่าแบบดีมากเว้ย คือแบบมันสำหรับแบบเกมทุนน้อยอะไอ้เหี้ย คือเกมอื่นแบบทุนน้อยไม่เล่นยากเว้ยกูลองละโรม่าคือแบบที่สุดละ แบบเล่นง่ายสุดละสำหรับทุนน้อยนะ คนทุนน้อยไป เราเติมขำๆไปร้อยหนึ่งวันนี้ ช่วงนี้ไม่อยากเล่นทุนเยอะแล้วเหี้ยแม่ง ทุนน้อยแม่งตื่นเต้นกว่าเยอะเลยเหี้ย ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแบบคอมเมนต์ไว้ด้วย ใครที่เข้ามาดูใหม่ แล้วก็มีเข้ากลุ่มเฟซนะครับ จะไม่ไม่ได้พลาดรางวัลนะ เพราะผมจะแจกรางวัลในกลุ่มเฟซนะครับ แล้วก็ ใครที่เข้ามานะครับ มันมีกิจกรรมนะครับ แจกเครดิตนะ คือตอบคำถามเดี๋ยวผมจะถามคำถามไว้ให้ตอบลงในคอมเมนต์นะ แล้วกดไลค์ด้วย เดี๋ยวจะ เฉลยคลิปหน้านะ วันพรุ่งนี้แหละ เดี๋ยวผมเฉลยวันพรุ่งนี้ คือได้ชัวร์แค่คอมเมนต์อะใครอยากได้อะ แล้วก็เข้ากลุ่มเฟซไปด้วยครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ วันนี้เราก็มากับเกมโรม่า และ free spin เข้าเรียบร้อยจังหวะนี้ โอ้โห เข้าโคตรเร็ว แล้วมาตอนนี้ผมผมเล่นตอนบ่ายสองนะ คือต้องเล่นตอนบ่ายนะ ผมแนะนำไว้เลย อย่าไปเล่นตอนกลางคืนเด็ดขาดเลยนะ ข้อห้ามโรม่าเลยนะ ที่แบบคนเล่นอ่ะ เขารู้กันหมดนะ คนที่มาใหม่ก็แบบบางคนไม่รู้ก็รู้ไว้ เพราะตอนคืนไม่งไม่แจกเหี้ยอะไรเลย ไป ห้ามเล่นตอนคืนเด็ดขาดนะ เป็นข้อห้ามโรม่านะ คนคนที่เล่นโรม่าจะรู้ดีอยู่แล้วอันเนี้ย ไปแปดสิบเจ็ดโคตรชิล ไอ้เหี้ยเอาดี เปิดมาโคตรสวย กลับตามสูตรนะ คือถ้ามุดแม่งแตกเยอะๆแล้วอ่ะ แล้วแบบมึงลอง bet ไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วแบบ แม่งเกลืออย่างเงี้ย มันเริ่มเกลือแบบไม่แตกแบบแตกแบบน่าเกลียดอะไรเงี้ย ก็มึงก็ออกแล้วเข้าเกมใหม่นะ สูตรนี้แหละ แต่มันไม่มีสูตรไหนนะ ในในโลกนี้ที่แบบแม่งใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไอ้เหี้ยมันก็แบบเลือกเลือกเอาเอง แบบใช้ไหนชอบอันไหนก็ทำตามนั้นเด้อ แต่มันไม่มีหรอก มันแค่แบบว่าเล่นไปให้แบบไล่ bet แบบให้มันแบบถึงตอน super win เว้ย เพราะแบบบางคนแม่งไอ้เหี้ย bet แม่งมั่วแบบ bet สูงเกินอะไรเงี้ยแม่งหมดตูดก่อนเข้าก่อนมี super win อะ โอ้โห จังหวะนี้เลิก เกือบจัดทั้งแถวนะ แม่งเอ้ย แม่งจัดทั้งแถวกูรวยแล้ว ไป คือเกมสล็อตเนี่ยคือมันแบบต้องแบบค่อยๆ bet ไปให้มันถึงโบนัสเว้ย ต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อน ไป องุ่น สวย <laughs> ไอ้เหี้ย free spin ไม่เข้าครับไอ้เหี้ย เอา เข้านี่หว่ากูดูผิด อ้าวเฮียกูงงละตากูเบลอ ไป สวยโลเตะแบบเมื่อกี้เฮียร้อยยี่สิบสัตว์ big win เนี่ยคือมึงต้องแบบ bet ให้มันเข้าแบบรอถึงตอนที่เข้า free spin ไม่ไม่หมดตังก่อนอะไรเงี้ยมึงอย่ารวย ค่อยๆเป็นค่อยไปครับแบบถ้าแตกค่อยเพิ่ม bet อะไรเงี้ยมันไม่เหมือนเกมอื่นนะโรม่าที่แบบว่า แม่งแตกใหญ่ปุ๊บแม่งเราลด bet เหมือนเกมอื่นอะค่าย พี จี พวกเนี้ยอันเนี้ยเพิ่ม bet เลย ดู ดูน้องๆสวยองุ่นองุ่นแม่งต้องผิดไอ้เหี้ยองุ่นมันคนลงช่องสามไอ้สัตว์เสือกลงช่องสอง สวยโล่ องุ่นต่อ องุ่นต่อวายวายต้องมาวายมาต่อสวย และใจกันมาต่อเข้า free spin เฉียบ big win ธรรมดาครับน้องๆไอ้เหี้ยร้อยห้าห้าเอาดีสัตว์ free spin มาต่อจังหวะนี้ จัดไป เหี้ยแล้วมึงดูนะสิงโตสามหัวนะคือแบบ มึงเตรียมมึงเตรียมเพิ่ม bet เลยตอน free spin เสร็จอะ หาสิงโตสามหัวสูตรเนี่ยเห็นช่องอื่นเขาทำกันกูอยากรู้มันใช้ได้ผลจริงป่ะแต่มันก็ไม่มีสูตรไหนนะที่แบบแม่งใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็รวยกันทั้งประเทศละจริงป่ะ แม่งมันก็รวยหมดอะไม่มีใครเล่นเสียถูกป่ะเขาก็เจ๊งกันพอดี มันไม่มีสูตรไหนที่แบบว่าอันนั้นหรอกจริง มันแค่แบบว่ามึงแล้วแต่คนด้วยแหละแล้วแต่โชคด้วยไอ้เหี้ยแล้วแต่เวลาคนเล่นอะ สวยสองร้อยสามห้าเหี้ย bet ไปสิบห้าบาทได้สองร้อยสามห้าเอาดิ แต่ก็บอกเลยมึงอย่าไปเชื่อเยอะไอ้พวกสูตรพวกเนี้ยจริง มันแค่พูดไปงั้นแหละ <laughs> กูว่านะ สวยแต่แบบบางอันมันก็ทำเราแบบว่าเออ ก็แบบ ทำทำไป ให้สบายใจอะไรเงี้ยถูกปะ สวยเฮียโอ้โหไม่ไม่มีมันไปต่อยากอะไม่อะเฮีย สวยใจกันลงมาสวยที่สัตว์ ดาบไป สวย อย่าสั่งได้ตามขอ และกูไม่รู้จะพูดอะไรต่อละเพราะมันมันมาลายไม่สวยแล้วเมื่อกี้ ร้อยเก้าห้านะเฮียชิวๆไปไปเพิ่ม bet เลย เจ็ดสิบห้า ปั๊บ องุ่น สวย โลต่อ เฮียเอาดิสัตว์โอ้โหเฮียดาบ เอ้ยยังได้อยู่ free spin มาดาบต่อสัตว์ free spin ห้ารอบจังหวะนี้หัวสิงโตไม่ลงครับจังหวะนี้แม่งเอ้ย สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าแค่นี้ก็คุ้มละไอ้เหี้ย ไป free spin ขอสักห้าสักหกร้อยไป เอ้ยเอ้ย เอ้ยเวอร์เกินพี่ชายโอ้โหระดับลงผิดช่อง ไอสัตว์เอ้ย free spin แตกรอบเดียวห้าสิบบาท แต่สวยเราได้ห้าร้อยโคตรคุ้มพันหนึ่งละตอนเนี้ย ทุนร้อยเดียวตอนนี้เรามาพันกว่าแล้วเนี่ยคือแบบมึงดูนะเว้ยว่าเล่นตอนกลางวันแม่งโคตรชิวเฮีย ไอสัตว์ยังพูดไม่ทันจบเลย เฮีย สวยสวย โอ้สิงโตพ่อมึงเถอะพ่อมึงตายเหรอคือแบบโล่อะโล่โล่มันมาสวยแล้วได้เมื่อกี้ โอ้โหแม่งเมื่อกี้กับล่อ กับล่อเต็มแข้งอะ โล่เต็มแถบอะไอสัตว์เมื่อกี้ สวย มาอีกไป มึงมาผิดที่อีกแล้วไอสัตว์กูให้มึงลงช่องแรกเสร็จลงช่องสาม โบนัสไปอยากตีสิงโตน่ะแล้วเจ็ดร้อยห้าสิบชิวๆกินเน่มๆเฮียกูกอดอกละหนึ่ง สองพันสามแล้วครับทุกคน เฮียไหวชิวอ่ะ เนี่ยคือแม่งเล่นโคตรสบายอ่ะเล่นตอนบ่ายอ่ะ <laughs> ไปเล่นตอนคืนนะกูโคตรเหนื่อยเลย ล่าสัตว์ละละละดาบละดาบมึงไม่ลงทั้งสองละกูงง สวยไว จังหวะนี้ เซียนตลอดหรอ โอ้โหเฮียแม่งไม่มีต่อว่ะแม่ง ว้า ว้า มงกุฎ เฮีย มงกุฎเป็นอะไรที่แบบโคตรรวยอะไอสัตว์ถ้าถ้ามงกุฎล่อแม่งทั้งแถบแบบมึงรวยเลยกูบอกแค่นั้นแหละ เคยได้อยู่ทีหนึ่ง หูไวลงมาสวยๆแต่ไม่แตกลงมาสวยๆแต่ไม่แตก ชิบหายละ สัตว์จากสองพันกว่าเลยพันหนึ่ง พันกว่าสวยองุ่นต่อ สวย เฮียแม่งร้องแถบสัตว์ เอาดิ คือเราจะรอปฏิหารย์หรือเราจะถอนตอนสองพันดีวะเพื่อน โอ้โหวายไม่แตกเย้ย องุ่นไปสวย ไม่รู้จะพูดอะไรละแม่ง ไม่มีมาต่อไม่ไม่มีแถบเฮียอะไรสวยๆเลย สวยโล่ โล่ไม่มาครับมาตาหน้าไอ้สัตว์ โล่ไป วายสวยสิงโต สิงโต สิงโต เฮียจากตีสิงโตอ่ะเนี่ยแล้วใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคอมเมนต์ด้วยผมจะถามคำถามคือ คำคำคมความรักแล้วใครมีเด็ดๆมึงลงไว้เลยอันไหนถูกใจผมผมแจกเลยครับแจกสองคนสองรางวัลนะเครดิตร้อยนะ จัดไป คอมเมนต์กันด้วยเด้อ โอ้ยเหี้ยจะหมดตู้แล้วสัตว์เพิ่งเห็น โอ้ ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์เพิ่งได้ ปาฏิหาริย์ นี่ตอนนี้หวังปาฏิหาริย์ละดูสามสิบบาทสามสิบบาทสุดท้าย ก็ตอนแรกมันก็ชิลอยู่เด้บางทีอะชิบหายแล้วเพื่อนเอ๋ย ชิบหายแล้วเพื่อนเอ๋ย สามบาทแล้วเราตอนเนี้ย หนึ่งจุดห้าละ กูว่าแม่ง เวลาสามหัวสิงโตออกเนี่ยแม่งบอกแตกแตกเยอะก็แม่งแปลกๆอ่ะ เนี่ยก็คือ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย